จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราไม่เคยทำงานพลาดแม้แต่งานเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเราคัดสรรช่างของเรามา มีแต่ฝีมือยอดเยี่ยมทั้งนั้นนะครับ คัดเอาแต่หัวกะทิมาทั้งนั้น เพื่อมาบริการท่านให้เต็มรูปแบบ ให้ได้มาตรฐาน ให้มีความแข็งแรงทนทาน เพื่อบ้านท่านน่าอยู่ แข็งแรงมาตรฐานทนทาน เราจึงเลือกช่างที่ใช่สำหรับท่าน เพื่อฝีมือเพื่อความมั่นคง เราจะไม่ทำพลาดเด็ดขาด เราเลือกช่างมาโดยเฉพาะเพื่อท่านโดยเฉพาะเลยนะครับ รับรองว่าท่านจะติดใจแน่นอน ถ้าท่านได้เห็นฝีมือช่างของเรา เพราะว่าช่างของเราตั้งใจทำงานทุกขั้นตอนนะครับ ไม่มีผิดพลาดไม่มีผิดเพี้ยนอยู่แล้วนะครับ ดูจากสายตาสิครับตีแบบสุดแรงแบบนี้นะครับ ลงไปแบบนี้เลย โอ้โห เสียวมือแทนนะครับ ก็กล้าตีแรงสิครับ ไม่ใช่มือตัวเอง ส่วนก่อนะครับ เราก็ใช้อิฐเป็นแผงแบบนี้เลยนะครับ เราไม่ก่อทีละก้อนนะ เพราะว่าเราจะเร่งงานให้ท่าน